สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่เซนทาราเกาะช้างแล้วนะคะเราก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่เราพักวันนี้นะคะโอ้ที่เซนทารานี่บอว่าร่มรื่นมากนะคะต้นไม้ต้นไม้เยอะมากฝนกําลังตกยุงเยอะนะคะเวลาเปิดประตูนี่ต้องรีบปิดเพราะว่าที่นี่มันต้นไม้เยอะ โอ้มียุงเข้ามาในนี้ตัวหนึ่งนมัสกีโดดิสซัลลูมเยอเวลาปิดประตูเปิดประตูต้องรีบปิดนะคะเมื่อกี้เปิดเข้ามามียุงหนึ่งตัวเดี๋ยวให้ดูห้องนะคะที่พักสวยมากร่มลื่นเขียว <Okay. S 1> แต่ปัญหาก็คือยุงนะคะยุง มันมันสวยมากแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนเย็นจะออกไปนั่งข้างนอกได้หรือเปล่าต้องเตรียมสเปรย์กันยุงมาด้วยนี่เป็นห้องน้ำพีอ่างให้หนึ่งอ่างอ๋อตรงนี้ห้องอาบน้ำกระเบื้อง เบกระเบื้องละลานตาตรงนี้เป็นห้องห้องอาบน้ําใหญ่นะคะห้องอาบน้ํากว้างเอ๊ะประตูตรงนี้ไปตรงไปไปไหนได้เนี่ยมีประตูตรงนี้ด้วยไปไหนอ๋ออ้าวแล้วเี่อ้าว did you see this h o n ี่เหมือนมีอ่างมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยเด <laughs> มีอ่างอาบน้ำตรงนี้

ห้องน้ำก็กว้างนะคะนี่ก็เป็นห้องนอนมันดีตรงที่มันล่มรื่นตอนที่เราจองที่เวฟมาเราจองเป็นห้องพรีเมียมพรีเมียมดีลักนะคะพรีเมียมดีลักแล้วมันพรีเมียมดีลักนี่มันจะอยู่ที่ตึกมันจะเป็นตึกมันไม่ได้เป็นห้องเดียวแบบนี้ห้องก็เลยอัปเกรดมาเป็นเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็น บารเป็นบา,บาคานาการ์เดนวิวบาคานาการ์เดนวิวใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคะอัปเกรดเป็นบาคานาการ์เดนวิวก็จะเป็นห้องเดียวก็เพิ่มอีกจากที่พีเมี่ยมจากพีเมี่ยมดีลักสองพันหเราอัปเกรดเป็นบาคานาการ์เดนการ์เดนวิวก็จะเป็นห้องเดียวแบบเป็นบังกะโล เนี่ยค่ะเป็นหลังๆไม่ติดกับไข่ก็เพิ่มอีก600บาทก็เป็นคืนตกคืนละ2 7 0 0 2 7 0 0สนะคะสำหรับบาคาน่าการ์เดนวิวนะคะถ้าใครที่บอกว่าเช็คน,น,นานๆก็อาจจะได้ราคาที่ดีกว่านี้นะคะเพราะทางเซนทราเนี่เขาก็จะมีแพ็กเกจการนู่นนี่นั่นลดราคาที่ราคาดีๆถ้าคนไหนที่บอกว่า จองจองใช้เวลานานๆแล้วก็เช็คดีๆก็จะได้ราคาดีนะคะเพราะว่าอันนี้เรามาอัปเกรดที่โรงแรมตูจุไรต์เวลิกรีนแอนด์ทอพิคอลโอเคดอนทอล์กเป็นยูมัลฟูโอเคตอนที่โอเคเฮียอิตาเซนทาราเกาะช้างวีเช็คอิน at the c e n t a r a เ o าะช้าง this the room we uh, book for is the if um not forget is the room is they call b a k a n a garden view b a k a n a b a k a n a or b a k a n i I can't remember oh, no, no, no. b a k a n a garden view something <laughs> I have to I'm sorry I'm sorry I have to go to look Uh, first we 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 book the hotel we we book the uh what they call premium deluxe premium deluxe garden view premium deluxe garden view is the the building is not the private room yeah yeah it it kind like the building is not uh huh you have it the เฮ้ยอ้าวอันนี้อะไรอ่ะ I think t h e y d i d how long o ้า what is มันมีฝุ่นอะไรเนี่ยมีฝุ่นเกาะอ,อยู่ <That part. S 1> ที่นอนด้วยอได้เซตได้เคลียร์เดลมทำไมมีฝุ่นนี่เขาเปลี่ยนผ้าทูดปูที่นอนเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> พี่น้อง <laughs> I don't want to be like to picky I can clean this <laughs> นี่ห้องห้องเขาทำความสะอาดกันเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มีฝุ่นด้วยโอเค And we didn't like that because we booked the premium, premium, premium garden view. It's kind like the room upstairs and downstairs. It's kind like the apartment. We don't like that. We want just private room. We upgrade to the Bacana garden view. If I'm not wrong, they call Bacana garden if view. Noisy neighbors, you'll hear. The uh -huh. wall. You don't. You can't get that. Premium Garden View is not bad. The room is the same, but it's just the view. It's just the view because when you at the Premium Garden View, like it's kind of like apartment. If you want to see the view, it's like living in a hotel. yeah, it's oh, kind a like the hotel. Room. Uh -huh. It's not kind it's like the hotel. It's not the. You don't have the. It's a hotel uh huh. You don't. You don't have all this view. If you uh, stay in the Bakana Garden View or Junior. You will have all this view, right? You will see all this view from your room, but you, uh, from premium garden view, you don't have all this view. That why we upgrade for two thousand seven hundred a night it's not bad for for the view you got for this price. Yeah. It's a good deal. Okay, and I see. Your Yeah, the fan. But then we came here, we sit outside. outside here, the view is very pretty. Human. Uh, no yeah, it's very pretty outside, but it's very human. and the mosquito, the mosquito, who we come here, I recommend to buy some spray. I have a lot of spray at home, but every time I travel I forgot the here. Mosquito, a lost mosquito. But it's very pretty, okay, after we relax here, we will go to have dinner and we will walk you to the beach, what the beach look like, okay, this is what the room look like. If somebody want to come to Gaoxiang, you can stay here. Sentara is very pretty and the price is very good and all the view you see here. And we go outside again, <laughs> show you all the view outside, yeah. Oh, see. Up, We walk downstairs here. You see? It's really pretty. Green and pretty. We stay here for โอ้นายที่นั่นที่ลุมบี้อยู่ที่นี่และคุณมีต้นมะม่วงใหญ่ที่นี่ดูมะม่วงที่นี่ในหน้าสวยมาก